คนอื่นถอยไปอีก ถอยไปให้หมด ช่วยด้วยเสื้อเขียวถามช่วยครูด้วย เอาละ ถ้าครูเรียกชื่อให้มาต่อแถวนี้นะครับ คนต่อไป พานุวิทย์ ตั้งนานเลย ชื่อตัวเองเอามาต่อตรงนี้ เธอมานี่ระวังห่างเธอไม่ใช่เธออยู่ชุดสองอยู่นี่ เออ พลประวัติ มาต่อหมวกขาว เกาะไหล่ไว้ที่ครูเรียกชื่อเนี่ยชโนไทย ต่อครับ กรวิทย์ มาต่อครับ กันทพัฒน์ ยกมือ สูงสูงกันทพัฒน์ยกมือ สูงสูง พุทธิพัฒน์ โอเค ธาดา อ่ะหน้าที่คนนั้นก็ทำต่อไปนะคะทำไปเรื่อยๆนะ ธาดายกมือ ไปต่อ จบ ศรีสุระยกมือ